Un man ir kamele, un viņas vārds ir Rasta. Bet mirkļos vājajos viņa nav tik prasta. Viņa nav tik prasta.
ครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะผมก็ได้อยู่กับท่านร้อยตรีจรัญทองแพงนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่สองนะครับของกองกำลังผาเมือง ซึ่งวันนี้ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงาน แล้วก็เดี๋ยวจะได้มีโอกาสได้เปิดพิธีสำหรับการกิจกรรมเตะฟุตบอลกับเรานะฮะแล้วก็ได้มอบของเป็นให้กับน้องๆที่แม่เกียงด้วยนะครับผม
Un man ir kamele, un viņas vārds ir Rasta.
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็เอ่อก็ได้มีโอกาสได้มาที่
Mirkļos vājajos viņa nav tik
นี่นะครับผมก็
ครับ
prasta.
สำหรับผมร้อยตรีจรัญทองแพงซึ่ง
Viņa nav tik prasta.
ได้เป็นหัวหน้าชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่สองของกองกำลังผาเมือง มีความรู้สึก ดีใจนะครับที่ว่า ทางคณะนะได้มีความเป็นห่วงนะความเป็นอยู่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือสภาพ คุณภาพชีวิตก็ ต่ำกว่าเขานะสำหรับคนพื้นที่บนดอย คือ ปัญหาทั้งหมดเนี่ยโดยโดยโดยส่วนมากแล้วก็คือ เด็กเนี่ยจะขาดโอกาสนะครับทางด้านการเรียนรู้แล้วก็ ภาษานะครับ ส่วนมากบางคนก็จะคุยเฉพาะภาษาพื้นเมืองที่อย่างเดียวนะ คือไม่บางคนก็พูดไทยได้ไม่ชัดเจนนะครับ เราก็ได้มีโอกาสเนี่ยเข้ามาแจกสิ่งของเพื่อให้เขาสามารถ
Un man ir kamele,
อ่านออกเขียนได้นะ
un viņas vārds ir Rasta.
ครับ ตาม
Bet mirkļos vājajos viņa nav tik prasta.
สภาพของเขา นะ ในในพื้นที่นี้ก็ มีเยอะนะครับ
Un reizēm jautājot, kas ir mana nasta, viņas atbilde.
ในเด็กที่ยังด้อยโอกาส นะ ซึ่งเราอาจจะยังเข้าไปไม่ถึง
ครับก็เป็นเรื่องราวนะฮะดีๆจาก
Paskatot cālis no nāves jūras krasta.
ท่านร้อย โท ขออภัยครับร้อยตรีจ รัสนะครับผม
Viss nav tik balts, kā mana zobu pasta.
ที่ ที่ ได้ได้มา ร่วมซึ่งซึ่ง
Un reizēm jautājot, kas ir mana nasta, viņas atbilde.
นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับทางของเรากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอต้องขอกราบขอบคุณท่านด้วยนะครับ ยังไงในส่วนของเรายังคงมีกิจกรรมอีกหลายอย่างนะครับผมกับ ในเรื่องของทั้งการเตะฟุตบอลนะครับแล้วก็ในส่วนของการ แจกของนะฮะเดี๋ยวจะมีเด็กๆมาแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ โอเคครับอีกสักครู่นะฮะเราก็จะ มีการเตะบอลกันด้วยนะครับก็ เป็นทีมจาก กลุ่มหนุ่มนะฮะของแม่เกียงแล้วก็รวมถึงกับ เอ ไอ ที เชียงใหม่ของเราซึ่งก็ มีมีผสมโรงนิดนึงนะฮะได้ กำลังสนับสนุนนะฮะจากทหารนะฮะมาช่วยนิดนึงด้วยก็ยังไงดูกันว่าสกอร์จะเป็นยังไงก็สู้ๆเต็มที่แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะฮะเราเพิ่งจะมีการแจกในส่วนของ ยิ้มแย้มดีใจมากเลยตอนนี้ก็กำลังรับของบริจาคกันอยู่ด้วยนะครับผมก็ต้องต้องเป็นตัวแทนขอบคุณมากๆนะฮะทุกท่านที่ร่วมกันกับการบริจาคทั้งในเรื่องของการจัดทำเสื้อหนาวนี้พี่พี่ให้น้องอันนี้ไม่ใช่นะครับหนาวนี้เสื้อเมื่อกี้ที่ผ่านมาที่ใส่ตั้งแต่แรกแล้วก็รวมไปถึงกับ หลายๆคนที่บริจาคผ่านบัญชีของผมเองนะครับแล้วก็ทั้งในส่วนของการบริจาคขนมเองนะฮะเยอะหลายๆคนก็บริจาคเข้ามาก็ขอบคุณมากจริงๆในในในเงินส่วนนี้แล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะกับ วันนี้วันดีโปรดักชั่นนะฮะของคุณนิ้งที่เป็นธุระให้ขอบคุณมากจริงๆกับการที่ได้ร่วมบริจาคเงินอีก สามพัน บาทขอบคุณมากครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไงกิจกรรมต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีครับผม พร้อมกันตรงนี้จะเป็นจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์อย่างเช่น ดี แท็ก แล้วก็ วัน ทู Call ประมาณ หนึ่งขีดสองขีดนะครับผมก็ก็ทำให้เราสามารถจะอัปเดตเรื่องราวจากโลกภายนอกได้ แล้วก็คิดว่าอาจจะเชียร์บอลกันอยู่ตรงนี้โดยผ่าน การอัปเดตจาก อินเทอร์เน็ตจาก Facebook นั่นเองกันเลยด้วยนะครับ ก็นอกจากนี้ฮะบนฟ้าก็ดาวค่อนข้างสวยมากเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มอีกสามสิบสี่นาทีนะครับผมพวกเราชาว เอ ไอ ที เชียงใหม่แล้วก็นะครับแฟนเพจทุกท่านที่ได้ร่วมเดินทางมาที่นี่นะครับกับงานหนาวนี้พี่น้องโครงการนี้ครั้งที่สองของเรา ซึ่งเราได้มาพักกันที่บ้านนาเกียงนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้พวกเราได้ขึ้นมาอยู่บน บนลานฮอของที่นี่ ซึ่งบรรยากาศเนี่ย ดีมากเลยนะฮะเราไม่ได้มีการจุดเทียนนะครับจุดเทียนแล้วก็ได้มาสังสรรค์กันนิดหน่อยครับหลังจากกิจกรรมเรื่องของการเตะบอลจบไปเราก็พ่ายไปอย่างน่าสนุกครับสามประตูต่อสองแยกย้ายกันไป บางคนก็ไปพักกันใน บ้านดินนะครับ ส่วนบางคนก็พักกัน เต็นท์นอนซึ่งซึ่งอากาศวันนี้นะฮะค่อนข้างจะเย็นมากกว่าปกตินะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะไปอีกเท่ายังไงเท่าไหร่แต่ทุกคนก็เตรียมพร้อมฮะแล้วก็มีการรักษาสุขภาพกันอย่างเต็มที่คืนนี้น่าสนุกมากจริงๆยอมรับว่าปีนี้หนาวกว่าปีก่อน happy มีความสุขกันมากเลยเหมือนกันครับยังไงจะพยายามถ่ายภาพให้ดูแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ให้ได้เห็นบรรยากาศเผื่อว่าปีหน้าหลายๆคนอยากจะมาเราจะได้มาร่วมสนุกด้วยกันด้วยครับผมตอนนี้ผมอยู่กันกับพี่วีครับแอดมินอีกหนึ่งคนของเพจ เอ ไอ ที เชียงใหม่ของเราวันนี้พี่วีเป็นไงบ้างครับความรู้สึกของวันนี้ที่ที่เราได้มาอยู่กันบนนี้ฮะ
อ๋อปีนี้จะรู้สึกมีความพร้อมมากกว่า
ครับ
ปีแล้วนี่จะเป็นรู้สึกว่ามันจะรู้สึกเราไม่ได้ปาไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาแล้ววันนี้พอรู้สึกขึ้นมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือ เห็นดาวเยอะ
เห็นดาวเยอะ
อืม
นะครับรู้สึกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะขึ้นมาเชียร์อาร์เซนอลที่นี่เลยทีเดียวจะอัปเดตถึงเที่ยงคืนไหมครับพี่
คงไม่ถึงแล้วมั้งครับ
อาจจะไม่ไหวเพราะพรุ่งนี้เราต้องลุยกันงานกันตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะฮะ ครับตอนนี้ผมมาอยู่กับ บุคคลที่เดินทางมาไกลที่สุดในทริปครั้งนี้นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ขวัญครับผม อาจารย์ขวัญนะครับ
ขำนะเนี่ย
อาจารย์ขวัญนะครับเอ่อมาจากสระแก้ว
จองตั๋วรถมาสองตั๋ว
เจ้าตัวรถทั้งสองตัวด้วยกันนะอย่าเพิ่งแซวอย่าเพิ่งแซวอย่าเพิ่งแซวครับอาจารย์ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญแล้วกันนะฮะเป็นเป็นอาร์เซนอลรุ่นแรกๆของเชียงใหม่ที่ที่เราได้ก่อตั้งแล้วก็หลังจากที่เรียนจบแล้วนะครับผมก็ กลับไปอยู่บ้านเกิดแล้วก็ไปเป็นคุณครูเป็นแม่ใหญ่ที่นั่นนะครับผม
แม่ใหญ่
เดินทางมากี่กิโลครับพี่ขวัญจากเชียงใหม่ กี่กี่ชั่วโมงดีกว่ากี่ชั่วโมงดีกว่ากี่ชั่วโมงดีกว่า
จากเชียงใหม่
ถึงเชียงใหม่ กี่ชั่วโมง
ไม่ตอบไม่ได้หรอสิบสามชั่วโมงค่ะ
สิบสามชั่วโมงแล้วก็เธอเป็นคนที่ทำให้คณะของเราขาดการติดต่อคือคือ
ขาดการติดต่อ
คืออาจจะไม่พร้อมกันอาจจะมีการกำหนดการเลื่อนไหลไปนิดนึงนะฮะก็เราไม่ว่ากันเพราะว่าเรื่องของการเดินทางนะครับนครชัยแอร์ของเธอมีปัญหานั่นเองนั่นเองนะฮะ แล้วมีความรู้สึกไงกับการมาครั้งนี้ครับ
หนาวค่ะ
เฮ้ยมันหนาวอยู่แล้วฮะแต่มันก็หนาวกันหมดดูสิ
ก็มันรู้สึกอะหนาวอะ
รู้สึกเอาเป็นความรู้สึกดีได้เห็นแบบน้องๆได้มอบของให้กับน้องๆอย่างเงี้ยรู้สึก
ค่ะรู้สึกดีนะคะ
เลียนแบบผมมาพี่เอาคำพูดอื่น
<laughs> ดีใจเห็นน้องๆมารับของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกเหมือนเรามีค่า
ครับ มีค่า
กับคนอื่น
เริ่มเริ่มมีค่าแล้วนะเริ่มมีค่าทุกทีไม่มีค่านะฮะทุกทีเธอมีครับอย่างเดียวนะครับผมทุกทีมีครับอย่างเดียวมีค่าแล้วนะตอนนี้ครับผมอยากจะบอกความประทับใจนี้ให้กับชาว อาร์เซนอลว่ายังไงบ้างครับ
เสียเสียใจสำหรับคนที่ไม่ได้มานะคะ
ครับแล้วผมเสียใจที่พี่ได้มากับผมตอนนี้ <laughs> ล้อเล่นนะฮะก็เป็นบรรยากาศบายๆสบายๆในช่วงของยามดึกแล้วกันวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์คนอื่นกันต่อแล้วกันครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องน้องเอ็มนะฮะน้องเอ็มโชตนะฮะเป็น เอ ไอ ที รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับหน้าตาอาจจะเหมือนง่วงๆแล้วเพราะว่านี่ทำงานหนักกับการใช้มือมาทั้งวันเลยนะครับผมก็ไม่ว่ากันน้องเอ็มครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
มีความรู้สึกไงบ้างกับการมาทริปครั้งนี้ครับ
สนุกครับเป็นกิจกรรมแรกที่ผมได้ขึ้นมากับกลุ่ม เอ ที นะครับแล้วก็เจอเด็ก
ครับผม มองกล้องครับมองกล้อง
ๆก็เจอเด็กๆเยอะแยะนะครับมีความสุขครับที่ได้แจกของให้เด็กๆเด็กๆดู
ครับ คือปกติเนี่ยชอบเด็กอยู่แล้วนะฮะพอได้เจอน้องๆก็เลยรู้สึกว่าปลื้มเป็นพิเศษ
ร่าเริง ครับ ใช่
วันนี้น้องเอ็มเป็นผู้ที่ได้เขาเรียกว่าได้แจกเงินให้กับน้องๆด้วย
ครับ อ๋อเหรอครับ
รู้สึกไงบ้างฮะรู้สึกไงบ้างครับ
<laughs> อ๋อก็
ปกติครับ ปกติก็ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโด
อ้าวเงียบนะครับสงสัยไม่ช็อต เอาเอาต่อ
<laughs> ก็ดีครับก็ดีครับได้ได้ให้ให้เงินเด็กๆไปซื้อขนมเก็บออมให้เด็กเขาใช้รู้จักการใช้เงินครับผม
อ๋อนะฮะแล้ววันนี้ได้มีกิจกรรมเตะบอลด้วยรู้สึกยังไง
โอเคครับ ก็เหนื่อยดีครับสองปีครับไม่ได้เล่นก็วันนี้ได้มาเล่นก็สนุกดีครับสนุก
คือเมื่อก่อนเตะบอลอยู่ประจำแต่ว่าหลังๆมาเริ่มไปฟิตเนสนะฮะแล้วก็เริ่มเริ่มไป
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อืม
<laughs> เริ่มไปเลี้ยงน้องหมาอะไรเงี้ยฮะก็เลยก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้กันด้วยนะครับผมฝากอะไรให้กับใครที่ดูตอนนี้อยู่
อ๋อครับผม ถูกครับใช่ครับ ครับ ฝากถึงสมาชิกอาร์เซนอลทั่วประเทศที่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็
ครับผม
ทริปนี้มันสนุกจริงๆครับสนุกมากเสียดายกับคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับถ้ามีโอกาสครั้งหน้าปีหน้ายังไงก็อย่าลืมมาด้วยกันครับผมครับ
ซึ่งเราจะมีการ translate เป็นภาษาอังกฤษอยู่ข้างใต้ด้วยนะฮะใครที่อยู่ทางฝั่งอเมริกาหรือว่าตอนนี้อังกฤษนะฮะคุณไม่รู้ภาษาไทยของเราแน่นอนเลยเราก็พยายามจะ
ใช่ อ่า
translate ให้คุณด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์คนต่อไปแล้วกันครับ
อ่าฮะ โอเคครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ผมรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะครับอุณหภูมิข้างนอกอาจจะลดลงไม่รู้กี่องศาแต่ ตรงกลางนี้รู้สึกว่าจะอบอุ่นมากเลยนะครับผมโอเคอยู่กับน้องโบ แล้วก็น้องดาดาดานะครับ น้องยาดานั่นเองนะฮะหลายคนที่เกิดทันสมัยอนันต์อันวาจะทันเพลงนี้นั่นเองนะครับผม ไม่มีใครหัวเราะไม่เป็นไร <laughs> โอเคน้องทั้งสองคนเพิ่งจะจริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนคลับอาร์เซนอล แต่ว่าอยากจะมาร่วมทริปนี้กับกิจกรรมครั้งนี้น้องโบรู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างกับการมาร่วมทริปครั้งนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตอนพี่สัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
ตื่นเต้นกับมึง
อันนี้พี่วีนะฮะซาวแท็กนี่คือพี่วีนะ
ตื่นเต้นตั้งแต่ตอน
รู้สึกยังไงมาบ้าง
กูตกหลุมแรกแล้ว
อ่ะฮะแล้วรู้สึกไงพอคือน้องไม่รู้ว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไงกันบ้างก็โดนผมหลอกตลอดทั้งทางเลยว่า
ใช่โดนหลอกมา
อ้าวโดนหลอกมาอีก พี่เป็นผู้ร้ายนะอย่างเงี้ยกลับไปมีเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่สนุกดีค่ะ
ครับผมแล้วบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
หนาวมาก
หนาวมาก พี่รู้สึกพี่อบอุ่นมากเลย จริงๆเป็นน้องเฉยๆนะครับน้องคนนี้ฮะน้องคนนี้น้องดานะฮะน้องยาดาเพิ่งมาจากกรุงเทพแล้วเธอบอกว่าเธอไม่เคยได้ออกกิจกรรมอย่างนี้เลยรู้สึกไงบ้างกับการออกกิจกรรมครั้งแรกจากก้มหน้าครับ
เตรียมตัวด้วยกันเตรียมเตรียมเพลงมา
ก็รู้สึก happy อะค่ะแล้วก็ enjoy กับที่การมาทริปครั้งนี้
happy คือมีความสุข enjoy คือมีความสุขร่วมกับการมาทริปครั้งนี้นะครับผม
โอเคมีซับมีซับ
ได้มาได้มาเห็นดาวได้มาเห็นอากาศท้องฟ้ารู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างฮะ
รู้สึกดีอะค่ะ
รู้สึกดีเคยไหมก่อนหน้านี้
ไม่เคยไม่เคย
ที่กรุงเทพที่ฮานอยแล้วก็ที่เชียงใหม่รู้สึกเป็นไงบ้างแตกต่างกันไหม
ฮานอยไม่เคยไป
ก็เล่นหน่อยดี เล่นหน่อยดี
ที่กรุงเทพบรรยากาศจะแตกต่างกว่าที่เชียงใหม่อะค่ะ
อ่ะฮะ
ที่กรุงเทพมันจะเป็นตึกสูงอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีบรรยากาศแบบภูเขาต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วที่ได้มาบริจาคสิ่งของน้องๆเคยไหมฮะเคยแบบแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยอะค่ะ
ไม่เคยอยู่ใกล้ๆพี่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ อ้าวเงียบ
ถามว่าอยากอยู่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่แล้วได้มาแบบเนี้ยรู้สึกไงมั่งได้แบบเห็นรอยยิ้มของเด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยฮะรู้สึกไงมั่งเคยแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะก็ดูแบบ
ไม่เคย
มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าโอเคว่าแบบ ไม่รู้ดิเห็นเราพูดไม่ถูกว่ามันสิ่งของที่ไม่มีค่าของเราอะแต่มีค่าสำหรับเด็กคนอื่นอะ
ครับ
เป็นตู้เสื้อผ้าใหม่ของเขามันเป็นสิ่งของที่เขาไม่เคยได้
ได้ฟังแล้วก็ใจชื้นมากครับผมสองคนนี้ครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยครับน้องโบกับน้องยาดาครับผม โอเค และกับอีกหนึ่งหนุ่มครับผมเป็นผู้เริ่มต้นโครงการหนาวนี้พี่น้องครั้งที่หนึ่งนะฮะกับพี่โอกันด้วยนะครับพี่โอครับตอนครั้งแรกทำไมถึงถึงคิดที่จะเริ่มทำโครงการนี้ขึ้นมา
ครั้งแรกเหรอครับ
ครับผม
มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกครับ
โอ้โหดูดูดูลึกซึ้งลึกซึ้งนะฮะ
มันอยู่ในหัวใจ
ครับผมเราต้องคุยกันยาวครับทำไมถึงถึงถึงคิดคิดจะทำโครงการนี้ฮะมันอยู่
คือพี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
พี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะ
ใช่นะพี่เห็นเด็กตัวเล็กๆแล้ว
ครับผม ครับพี่ชอบโดยเฉพาะเด็กอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยฮะใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหแฟนพี่ดูอยู่ปะเนี่ย ทำไมถึงถึงถึงเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับผม
โครงการนี้
ครับ
แรกเริ่มนี้ต้อง จากคุณอาร์ตครับ
คุณอาร์ต
คุณอาร์ตเป็นคนคิดเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
พี่อาร์ตเงียบก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสอดแทรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขายพี่อาร์ตครับ
เรามีการเตรียมกันคุยกันเกือบ หนึ่งปี
ครับผม
โครงการนี้ ก็ได้รับความร่วมมือจากแฟนๆพี่น้องชาวอาร์เซนอล
ครับผม
ในเชียงใหม่แล้วก็ในกรุงเทพ
ครับผม ซึ่งก็เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมานะฮะและโครงการครั้งแรก